จ่าใจ M1 ครับผม <laughs> ไอ้นี่มาหยอกผมกันนี่มันมาหยอกผมมันอะไรไม่รู้ครับเนี่ย ที่เอออ่ะไอ้หนูหยอกอะไร
ได้
เอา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  ยิ้ว
จิ้งจกจุฬาเลย
เอ้า ฮะ
ด่าจุฬา
ถ่ายรู้ไหม
ใจเขาว่าเป็นตำรวจมันมา
เอามาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร
จุฬากว่า
็วหาพ่อเร็ว
กันแล้วนะเฮ้ยหมานี่มันมากัดด้วยหมาแม่ หมาตะวัน ไม่ด่าว่ะ
มันหยอก มันบ่กัดดอกมันชอบหยอกเออถ่ายเอาไป
ใจ บ่กัดใจ
เออถ่ายลงไป
ลานเอ้ยมัน
เออเออเออมันหยอกนะ
ใจมันบ้ามันออกมาจะได้ซื้อ
มันหยอกมันไม่ได้กัดดอก
มึงใจลานได้ค่อยอยู่
เออ
มาจากไหนอีด่า กะลานเฮา ไอ้มึงบ่เกี่ยวแล้ว โอ้ยว่าโอ้ นี่ด่ามันมากัดมือใจ เป็นตำรวจ มันเป็นหลานเฮา นี่ด่ามาแม่ใจ
มานี่มาลูกมา
ใจตำรวจนาย
ยังไงมันไปหาเลยมันบ่ได้ยากแน่น่ะ
มันเข้าสีมาโพคือออกมา ใจตำรวจ มันมาเลย มันก็ลานผมเนาะ น้องยี่ไล่ มาจากไหน มันบ้า เขาเป็นหน้าเป็นดา